นะครับ เป็นไงบ้างครับอาจารย์สำหรับวัวถูกอยู่ได้ไหมครับ ที่ป่าลานฟาร์ม
วัวถูกอยู่ได้ไหมอยู่ได้นะแต่เราต้องปรับวิธีการเลี้ยงใหม่
ครับ ครับ
นะปรับวิธีการเลี้ยงประหยัดต้นทุน
ครับ
หาสิ่งไหนที่มันที่จะมาทดแทนลดต้นทุนได้แล้วก็ต้องหามา
ครับ
ทุกวันนี้ อาหารมันแพงแล้วก็ใช้ฝุ่นข้าวโพด
ครับ
นะที่มีราคาถูกกว่าเยอะ
ครับ
แล้วก็เอาฝุ่นข้าวโพดมาแล้วก็มา ทำหญ้าหมัก
ครับ
ผสมกับหญ้าหมักให้วัว มันก็จะสุขภาพดีเหมือนเดิมแต่ที่เราจะใช้อาหารข้น
ครับ
มันก็จะแพงเกินไป
ครับ
นะปรับลงมาราคาถูกมาแล้วก็อยู่ได้
สำหรับเป็นวัวหย่านมที่อยู่บ้านนะครับ
ครับ อันนี้จะเห็นว่าเนี่ยงัว ชุดนี้ก็คือเขากินหญ้า 100% ไม่ต้องเสริมอาหารเลย
ครับ
งั้นเราก็เน้นเรื่องของแปลงหญ้า ถ้าแปลงหญ้าเขามีกินทั้งปีแล้วก็ประหยัดต้นทุน นะครับแปลงนี้เราไม่ต้องลงทุนอะไรมากนอกจาก ลงทุนเรื่องแรง ทุนที่ลงไปในระบบน้ำเนี่ยก็ทยอยลง
ครับ
นะเราขายงัวได้ก็ทยอยลง
อ๋อไม่ได้ทำทีเดียว
ไม่ได้ทำทีเดียวครับ ล้อมรั้วก็เหมือนกัน นะครับเราก็ทยอยลงนะครับขายงัวได้แล้วก็เริ่มล้อมไป เท่าที่เรามีเงินที่เราจะ พัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับเราไม่ได้หยุด
ครับ
ในการพัฒนา
นี่ก็ถือว่า
ถ้าใครไม่มีพื้นที่เยอะก็อาจจะต้องดูเรื่องของอาหารหยาบในพื้นที่โดยเฉพาะพวก ผลพลอยได้จากการเกษตร
ครับ
เขตทางนี้ก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่ต้นทุนได้ก็จะเป็นพวกเปลือกมันล้าง
ครับ
นะเปลือกมันล้างเนี่ยโล20 ตังค์
ครับ
ไปเอาที่โรงแป้ง นะครับโล20 ตังค์เอง
ครับ
20 ตังค์แล้วมาหมักนะด้วยกรดแลคติกเนี่ยโอ้โหงัวกินดีมาก นะครับก็จะลดต้นทุนไม่ได้แล้วก็เสริมฟาง
ครับ ครับ
มันก็อยู่ได้นะครับ นะ
ครับ
หรือว่าถ้า มีฟางเยอะนะกินฟางอย่างเดียวมันอาจจะไม่ค่อยอ้วนแล้วก็ปรับปรุงฟาง
ครับ
นะก็เอามาหมักยูเรียมั่งหรือมันก็ราดด้วยน้ำหมักนะน้ำหมักที่ผมให้ดูเมื่อ สักพักเนี่ย
ครับ
นะนั้นพด2เนี่ยมันเป็นตัวมันมีจุลินทรีย์ที่ย่อยพวกเยื่อใยได้ มันก็กินเข้าไปแล้วมันก็จะย่อย หญ้าที่อยู่ในกระเพาะเขาได้ดีขึ้นนะครับงัวก็จะ
ครับ
สมบูรณ์ขึ้นนะครับก็หาทางลดต้นทุนนะครับ
ครับ
ก็ใช้พวกเทคโนโลยีทางด้านชีวภาพนำมาช่วย นะครับไม่รู้ก็ศึกษา
ครับ
นะครับมาหาความรู้เพิ่มเติม
ครับ
โดยเฉพาะช่วงนี้เราก็ต้องทำใจแหละนะครับว่าวัวมันอาจจะมีราคาถูกค่อนข้างนานหน่อยเพราะมันมีปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องอีกหลายๆด้าน นะโดยเฉพาะเรื่องของ FTA เนี่ย ก็ผ่านมา4 ปีแล้วเนี่ยนะครับแต่ FTA นะเราพอที่จะยันกันได้นะเพราะราคาเนื้อที่มาจากออสเตรเลียกับ
ครับ
ราคาเนื้อพรีเมียมที่บ้านเราเนี่ยมันยันกันอยู่เรายังพอสามารถที่จะพอสู้ได้
ครับ ครับ
นะแต่ว่าถ้า เรายังเปิดเอาวัว เนื้อวัวมาจากทางอเมริกาอีกที่กำลังเป็นที่ฮือฮากันอยู่ทุกวันนี้นะ
ครับ
อันนี้ ก็จะเปิดช่องทาง ที่จะทำให้เกษตรกรนั้นอยู่ยากขึ้น
ครับ
นะเพราะคู่แข่งแทนที่จะมีแค่ประเทศเดียวก็มีอีกหนึ่งประเทศเข้ามาแข่ง
ครับ
ซึ่งประเทศนี้เรารู้กันว่า เขามีจำนวนวัวเยอะมาก นะครับแล้วต้นทุนเขาถูกกว่าเราค่อนข้างเยอะ แล้วที่สำคัญเนี่ยเขาใช้พวก สารเร่ง ในการขุนวัว นะไอ้ตรงนี้บ้านเรายังมีกฎหมายที่ยังไม่ให้ใช้สารเร่งเนื้อแดงแต่เขาใช้ นะครับถ้าเอาเข้ามาในไทยเนี่ยก็แสดงว่า เรายอมรับการใช้สารเร่งเนื้อแดง ฉะนั้น งัวที่ขุนในไทยคงต้องใช้สารเร่งเนื้อแดงได้เหมือนกัน
ครับ
นะถ้าใช้ไม่ได้ก็แสดงว่า2มาตรฐาน
ครับ
แต่ผลตามมาก็คือเราจะส่งออกไปต่างประเทศไม่ได้เลย
ก็ถือว่าเป็นความซวยของเกษตรกรอีก
ใช่ถ้าเราใช้สารเร่งเนื้อแดงเราจะส่งไปจีนไปเวียดนามเขาก็คงไม่ซื้อเรา
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันที่ เนื้อที่เข้ามาจากอเมริกาเขาใช้สารเร่งเนื้อแดงที่ต้นทุนต่ำกว่าเรา
ครับ
นี่คือปัญหา นะครับฉะนั้น สุดท้ายก็คือคนที่บริโภคเนื้อในไทยเราเนี่ย ก็จะได้กินเนื้อที่มีสารเร่งเนื้อแดง
ก็เป็นความซวยสองชั้นเลยนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็แทนที่เนื้องัวมันจะถูกไม่ถูกแล้วครับ
ครับ เท่าเดิม
กี่ปีกี่ปีมาก็ราคา240นี่นะครับบวกลบ
ครับ
นะถึงจะได้เนื้อที่มีราคาถูกมามันก็ยังราคานี้อยู่นะครับ
ครับ
นะ เราอย่าหวังว่าเนื้อจากอเมริกามาออสเตรเลียมาแล้วมันจะทำให้เนื้อเราถูกไม่ถูกครับ
ครับ
นะ
มันต้นทุนยิ่งสูงนะครับ
มันก็ยังราคา240บวกนะเนื้อเขียงก็ยังราคานี้ตลอดนะครับ
ครับ ครับ
ถึงจะได้มาจากอเมริกาก็คงราคานี้แหละครับ
ครับ
นะฉะนั้น ผมว่าถ้าเอาเข้ามาก็ถือว่าเป็นเวรกรรมของ เกษตรกร
ครับ
นะครับ ในแก้ได้ง่าย ๆนะครับ
ครับ
งวดหน้าก็อย่าไปเลือกคนพวกนี้มานะครับ
<laughs> ก็ดูกันไว้นะครับดูแล้วก็จำไว้นะครับ
ครับดูกันไว้ก็จำไว้นะครับ ว่าเขาทำเราอย่างไง
เสียงเรานี่แทบไม่มีความหมายนะครับ
เสียง เราหนึ่งเสียงเราก็มีความหมายได้นะ
ครับ
ก็จำมันไว้ว่าถ้าเอาเข้ามา
ตอนเลือก <laughs> มีความหมายตอนเลือก
ก็อย่าไปเลือกเขา นะครับอย่าไปเลือกเขา
<laughs> ครับ
นะครับ
ก็ดูเอานะครับ
อันนี้
ไม่มี
นอกจากไอ้เนื้อเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ทำให้มีผลกระทบ กับคนที่เลี้ยงวัวก็ เรื่องของ อาหารสัตว์
ครับ
โดยเฉพาะพวกข้าวโพด นะข้าวโพดอาหารสัตว์กับ กากถั่วเหลืองที่เข้ามาเนี่ย ในอเมริกาเนี่ย90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นพืช GMO
ครับ
เป็นพืชตัดต่อพันธุกรรม นะครับ ซึ่งตรงนี้ในไทยเรายังไม่ให้ใช้
ครับ
นะครับ เพราะว่าเรามีความกังวลที่จะมีผลกระทบต่อสุขภาพของผู้บริโภค
ครับ
นะมีผลกระทบต่อ ระบบนิเวศ
อาจารย์ช่วยขยายหน่อยครับ ตัดต่อพันธุกรรม
ตัดต่อพันธุกรรม ก็หมายความว่า เขาจะเอายีนพืชที่มีความทนต่อ สารเคมี
อ๋อครับ
อย่างข้าวโพดเนี่ยเราต้องใช้สารเคมีในการกำจัดวัชพืชเขาก็เอายีนที่มีทนต่อสารเคมีเนี่ยมาใส่ในต้นข้าวโพด
ครับ ครับ
นะฉะนั้นเราฉีดพวกไกลโคเซตเข้าไปเนี่ย ข้าวโพดไม่ตายนะ
ครับ
พืชอย่างอื่นตาย
ครับ
นะ หรือไม่งั้นก็เขาจะเอายีนอีกตัวหนึ่งคือยีนที่ทนต่อเรื่องของโรคแมลง
ครับ
นะ มันจะมีเซลล์ที่ผลิตสารพิษออกมาแมลงจะไม่กิน
ครับครับ
มันจะไปกินพืชอื่น
ครับ
นะครับ อันนี้มันจะทำให้ระบบนิเวศของพืชเราเนี่ยเปลี่ยนไป
ครับ
นะฉะนั้นพืชอื่นก็จะตายหมดเพราะว่าแมลงกินข้าวโพดไม่ได้มันก็ไปกินพืชตัวอื่น
ครับ
นะแล้ว ไอ้พืชเหล่านี้มันอาจจะผสมข้ามพันธุ์ระหว่าง พืชที่อยู่ในบ้านเรา
ครับ
ถ้าเอาเข้ามานะก็ผสมข้ามพันธุ์ นะตรงนี้ก็มีผลกระทบต่อสุขภาพของคน นะต่อไปคนก็จะได้รับสารพิษเข้าไปด้วย
ครับ
นะดังนั้นอันนี้ก็ เต็มๆเป็นพืช GMO มาแน่นอน
ครับ
จากอเมริกา
แค่รอเวลารอข้อตกลง
ครับ ดังนั้น ต่อไปในถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าไทยก็ต้องใช้ GMO ได้เหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ถ้าใช้ไม่ได้ก็สองมาตรฐานอีก
ใช่
ใช่ไหมฮะแสดงว่าเราต้องไปเอาพันธุ์ข้าวโพดจากอเมริกามาปลูกเป็นพืช
ครับ
GMO เพราะว่าข้าวโพดเนี่ยกว่าจะ เก็บผลผลิตได้นะอย่างน้อยต้องฉีดยาอย่างน้อยๆเนี่ยประมาณ5 ครั้งนะ
ครับ
กว่าจะเก็บผลผลิตได้เนี่ยฉีดยาฉะนั้นต้นทุนจะสูง
ครับ
ต้นทุนค่ายาค่าแมลงค่าแรงงานต่างๆนะครับที่จะฉีดข้าวโพดกว่าจะได้ผลผลิตมาแต่ถ้าใช้พืช
ค่ายา
GMO เนี่ยมันไม่ต้องใช้ยาพวกนี้
ครับ
นะครับแต่ว่ามันก็มีผลกระทบต่อสุขภาพของคนที่คนจะบริโภคมีผลกระทบต่อระบบนิเวศ ของเราที่อยู่ใน ประเทศไทย นะแมลงที่เคยฉีดยาแล้วมันตาย มันก็จะไม่ตาย
ครับ
นะอะไรเงี้ยพืชที่เคย พ่นยาแล้วมันตายมันก็จะไม่ตาย
มันก็สร้างภูมิคุ้มกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่มันก็จะต้องใช้ยาเพิ่มขึ้น นี่คือปัญหาที่จะตามมา ฉะนั้นก็ต้องคนที่ อนุมัติตรงนี้ก็ต้องคิดถึงระยะผลยาวๆด้วยว่า ถ้าเป็นแบบนี้นะ มันก็จะมีผลตามมาเรื่องของ การอยู่การกินของประชาชน
ครับ
นะครับไม่ใช่เฉพาะแค่เนื้อวัวอย่างเดียวนะ มันมีมาอีกหลายอย่าง
ก็จะ
ข้าวโพดเข้ามาแทนที่ถูกไม่ถูกหรอกครับ
ครับ
เราก็ยังไปซื้อจากบริษัทใหญ่ๆที่นำเข้ามาแพงเหมือนเดิม
ครับ
กากถั่วเหลืองก็ไม่ถูกแล้วครับ เราก็ยังไปซื้อราคาเดิมนี่แหละ
ครับ
แต่เขาน่าซื้อถูก
ครับ
แต่เราน่าซื้อแพงเพราะเราเป็นซื้อคนซื้อสุดท้าย
ครับยังไงก็ต้องซื้ออยู่ดีอีกใช่ครับ
เกษตรกรน่ะก็ยังใช้ของแพงอยู่
ครับ
แต่คนที่ใช้ของถูกคือ นายทุนใหญ่
ครับ ก็ได้กำไรทั้งขายพันธุ์แล้วก็ซื้อผลผลิตกลับนะครับ
ได้ตรงโน้นใช่ ใช่ใช่เกษตรกรก็ยังใช้อาหารแพง ใช้ พืชอาหารสัตว์แพงอยู่เหมือนเดิม
ครับ ปุ๋ยแพงทุกอย่างที่เกษตรกรใช้เนี่ยแพงเหมือนเดิม
ทุกอย่างยังแพงเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม แต่ที่ได้ประโยชน์เต็มๆก็คือนายทุนใหญ่ที่เขานำเข้ามา
ครับ
นะครับเขาต้นทุนต่ำแน่นอน
ครับ
แต่เราอะ ยังเหมือนเดิม
<chuckles> นี่นะครับ
อย่างนี้เริ่มนอนแล้ว
เริ่มเข้าร่มแล้วนะครับ
เริ่มเข้าร่มแล้วอิ่มแล้วก็เข้าร่มนอนกัน
ร่มไม้สำคัญนะครับ
อันนี้อิ่มแล้วนอน พักผ่อน หญ้าแพรก
สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มีขุมงัวนะครับ พี่น้องมา แบ่งปันพี่น้องนะครับ ขุมงัวมีตั้งแต่งัว2 เดือนขึ้นไปนะครับ จนฮอด3 ปีนะครับ พี่น้อง มาจำหน่ายเป็นขุมงัวหนังนะครับ เชือกเป็นเชือก ปีนผาของแท้นะพี่น้อง เป็นโซ่ก็เป็นสแตนเลสนะครับ อย่างดีนะครับ พี่น้องบ่เป็นสนิมนะครับ แล้วก็มี ยา สูนเขางัวนะพี่น้องครีมสูนเขาวัวนะครับ ขวดละ 240 บาทรวมส่งนะครับ งัวตั้งแต่อายุ 7 มื้อขึ้นไปสามารถเฮ็ดได้เลยนะครับบ่เกิน 45 มื้อนะครับ ขวดหนึ่งเฮ็ดได้ประมาณ 7 ตัวฮอด 10 ตัวนะครับ มีบริการปลายทางนะครับผม มียาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับคาโวมอก เป็นยาถ่ายพยาธิ ภายนอกภายในนะครับ กำจัดเห็บเหาเหลือบไล่นะครับ งัวท้องอ่อนท้องแก่ใส่ได้นะครับงัวน้อยอายุ เดือนขึ้นไปใส่ได้นะพี่น้องแข็งแรง ขวดละ 100 บาทนะครับพี่น้อง 10 ขวดแถม 1 ขวดนะครับ มีเก็บปลายทางนะครับค่าบริการ 50 บาท มียาไล่แมลงนะครับพี่น้องเดอร์มานะครับ ขวดขนาด 100 ซีซีนะครับ ขวดหนึ่งผสมน้ำได้ 20-30 ลิตรนะครับ ฉีดพ่นตามตัววัวตามคอกได้นะครับกำจัด แมลงกำจัดยุงนะครับ ไข่แมลงนะครับ ช่วงหน้าฝนจังซี่ก็ถือว่าแมลงหลายนะพี่น้อง ขวดละ 150 บาทนะครับ รวมส่งสนใจติดต่อบ่าวม็อบได้สวัสดีครับ